น้ำหม่ำพอเห็นพี่ป๋องให้หมื่นหนึ่งปุ๊บตอนแรกหม่ำหม่ำเนี่ยเหมือนจะห้าพัน
เป็นไง อ่า
พอหม่ำเห็นป๋องหมื่นหนึ่งปุ๊บอ้าว
ไม่ได้สิ
หมื่นตามดิ หมื่นตามดิ
มันดีว่ะ
เป๊ะเลยพอหมื่นเสร็จปุ๊บเราก็ คิดในใจเอ๊ยยังไงแจ๊ดแจงมาเป็นคู่
เออ
แจ๊ดแจง
แจ๊ดแจงแบรนด์เนมอยู่แล้วเขาใส่ชุดแบรนด์เนมเห็นปุ๊บเห็นน้ำหม่ำหมื่นสามหมื่นไปเลยเฮ้ย
อืม ต่อคนต่อคน
ทับไปเลย
ดีว่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเน้นอยู่ตรงตรงกล่องกล่องซองนั้นประมาณสักพักหนึ่งอะเกือบเกือบสี่ห้าชั่วโมงอะอย่าอย่าอย่าเพิ่งแต่ง
อืม พักใช้คำว่าสักพักสี่ห้าชั่วโมง
สักพักเลยเป็นงานแต่งที่ได้กำไรด้วยนะ
เฮ้ยนี่ marketing ไงกำไรยังไงฮะช่วยช่วยช่วยแจกแจงให้ให้พวกเราฟังหน่อย
ก็แบบ
คนใส่ซองเยอะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใส่ซองเยอะแล้วก็
ใครใส่ซองเยอะสุด
โอ้โห มีหลายคนเลยพี่มดดำก็เป็นแสนน่ะ
อ่า
พี่มดดำแสนหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าแม่เอารวบเดียวเลยเพราะว่าเด็กมันอยู่ในท้องแล้วโอนมาให้หลานเลยทีเดียวก็เป็นสองแสน
ใส่ซองไปแล้วแสนหนึ่ง
เดี๋ยวงงอะ
เดี๋ยวงง
เดี๋ยวงงอ้าวค่าอะไรอีกมาทีเดียวเลยเดี๋ยวเออมาทีเดียวเลยทั้งทั้งหลานทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยแบบเป็นการตลาดเราที่เรามาหมุนก่อน
มาทีเดียวเลย อ่า อ่า อ่าอ่า
เราก็คุยกับลูกเราในท้องอ่ะอ่าเดี๋ยวพ่อหมุนแป๊บนะลูก <laughs> คุยกับลูก
พ่อหมุนแป๊บ
ใช่ใช่แล้วก็
พี่ป๋องให้เท่าไหร่
ป๋องให้หมื่นหนึ่ง
อืม
ป๋องให้หมื่นหนึ่งแล้วก็
อืม
พี่ป๋องเนี่ยอันนี้ไม่ได้บอกใครมันให้หมื่นหนึ่งเนี่ยมันเอาหน้านะ
เฮ้ย
ยังไงอะ
เอาว่าไงฮะ
คือมันเอาเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยมาให้ผมแล้วมันได้เสื้ออาร์เซนอลตัวละหมื่นไป
อ๋อคุณให้เขา
ผมมาให้การตลาดเขาบอกว่าพ่อทำเป็นเท่ๆไว้ทำเป็นใส่ซองแล้วเดี๋ยวถ่าย YouTube
อ่า
ว่าพ่อเนี่ยใส่หมื่นหนึ่งจะได้หน้า
อันนี้เขาไม่ให้บอกใช่ไหม
เขาไม่ให้บอกครับ
อืมบอกใช่ไหม
แล้วเสื้ออาร์เซนอลเอามาจากไหนเอามาจากคุณ
เออ
ผมตัวแบบหายากเลยตัวลายแบบ
อ่าลิม limited เลย
limited ตัวแบบปี ที่อาร์เซนอลเป็นลายกล้วยอะลายกล้วยอะลายกล้วยหายากนั้นตัวละหมื่นนะ
เป็นไรแชมป์ไหม อ่า อ่า
แต่ป๋องบอกว่าอ่างั้นเอามาให้พ่อในรถก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูไม่ดีภาพมันเสียผมว่าโอเคพ่อผมเอาให้แล้วนะ
อ๋อ
อย่าลืมโอนนะป๋อง
อ่า
ไม่ต้องโอนเดี๋ยวให้เป็นเงินสดป๋องก็เดินมาเลยพอได้เสื้อแล้ว
อ่า อ่า
อ่าแจ็คแจ็คพ่อให้หมื่นหนึ่ง
อ่า
เราคิดในใจ
คุณก็การตลาดไอ้ทั้งนั้นก็การตลาด
ใช่ใช่ให้ป๋องแบบ
โอ้ยตอนนี้รู้กันทั้งประเทศแล้วล่ะ
ใช่ใช่แต่ไม่เรื่องนี้ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้แต่หมายถึงว่า
เออ
คือในมุมเราเรามองว่ามันต้องช่วยกัน
เออช่วยกันตลาดกัน
ใช่ใช่ ใช่ช่วยกันตลาดกันแล้วก็น้ำหม่ำ
อืม
น้ำหม่ำพอเห็นพี่ป๋องให้หมื่นหนึ่งปุ๊บตอนแรกหม่ำหม่ำเนี่ยเหมือนจะห้าพัน
เป็นไง อ่า
พอหม่ำเห็นป๋องหมื่นหนึ่งปุ๊บอ้าว
ไม่ได้สิ
หมื่นตามดิ หมื่นตามดิ
มันดีว่ะ
เป๊ะเลยพอหมื่นเสร็จปุ๊บเราก็ คิดในใจเอ๊ยยังไงแจ๊ดแจงมาเป็นคู่
เออ
แจ๊ดแจง
แจ๊ดแจงแบรนด์เนมอยู่แล้วเขาใส่ชุดแบรนด์เนมเห็นปุ๊บเห็นน้ำหม่ำหมื่นสามหมื่นไปเลยเฮ้ย
อืม ต่อคนต่อคน
ทับไปเลย
ดีว่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเน้นอยู่ตรงตรงกล่องกล่องซองนั้นประมาณสักพักหนึ่งอะเกือบเกือบสี่ห้าชั่วโมงอะอย่าอย่าอย่าเพิ่งแต่ง
อืม พักใช้คำว่าสักพักสี่ห้าชั่วโมงเนี่ย
สักพักเลย ใส่ชั่วโมงแล้วเราก็คุยกับทางเจ้าวาดว่าเนี่ยท่านครับผมถ่ายอินเสิร์ตท่านโปรโมทวัดให้ท่านเนี่ย
อ่า
ท่านมีส่วนลดไหม <laughs> ท่านก็บอกว่า
ขอส่วนลดพระ
ใช่ใช่ที่วัดนะครับท่านก็บอกว่าถ้าโยมดิวดาราดังๆมาได้อาตมาก็จะลดให้ <laughs> ยอมยอมยอม